โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง Quartum JG นะครับผม ก็วันนี้นะฮะเราก็จะมา ดูวิธีการติดตั้งท้ายสั้นของ 7 Speed นะครับผมตัวนี้นะฮะเป็นของงาน ADV นะครับผมเดี๋ยวให้ดูโลโก้ นะครับเป็นของชุดท้ายสั้น ADV นะครับผมสายออโต้นะครับผมในเซ็ตก็จะมีตัวท้ายสั้นแบบนี้มาให้นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของตัวไฟสองป้ายนะครับ แล้วก็มีตัวใส่ของไฟเลี้ยวแต่งนะครับ แล้วก็จะมีน็อตเซตน็อตมาให้ด้วย ตรงรุ่นเลยนะครับเซตน็อตมาให้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูช่างเขาติดตั้งนะครับ อันนี้เป็นรถช่างเองนะฮะ รถช่างเปอร์นะครับ แล้วก็ ใส่เป็นไฟเลี้ยวของ KOSO นะครับผม ตัวข้างละ 1,290 นะครับ เป็นคู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวพามาดูว่าการติดตั้งเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ไฟจะสว่างขนาดไหนนะครับผม โอเคไฟเป็นตรงรุ่นนะ อันนี้เดี๋ยวไปดูกัน
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ถอดท้ายเป็นที่ยับย้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือแต่ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟมีปลั๊ก ไฟสองป้าย ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไม่มีไฟหรี่เนาะ คือปลั๊กอะไรอย่างอ่ะ
มีไฟสองฝั่ง
สองป้ายนะครับ ตอนนี้ก็กำลังประกอบตัวท้ายสั้น นะครับ ท้ายสั้นตรงรุ่น ADV 150 รอบนี้ไม่ผิด รอบนี้ไม่ผิด อันนี้จะเป็นท้ายสั้น 7 Speed นะครับ เจ้าของก็คือคนนี้นะครับ ใส่ของตัวเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนที่ช่างเขาประกอบเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับก็เอาไฟประกอบกับท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังต่อในเรื่องของตัวไฟก่อนนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวไฟอันนี้นะครับจะเป็นแสงยังไงนะฮะ สว่างจ้าแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนโช้คมาใหม่นะครับ โช้คเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
SPN
SPN นะครับ ลองหาดูได้นะครับ SPN นะครับเผื่อใครสนใจนะครับ อันนี้ เดี๋ยวรอช่างเขาต่อตัวไฟนิดนึงนะครับอันนี้
นี่ ลองเปิดดิ
โอเคเดี๋ยวเราลองมาเทสไฟกันนะครับอันนี้ YK สว่างจ้า
เชี่ย
ครับ
เกิดอะไรขึ้น เรียบร้อยใส่ไม่ได้
A few moments later.
โอเคนะครับตอนนี้ก็ เราก็ติดตั้งของไฟเลี้ยวอันใหม่เข้าไปนะครับอันนี้นะครับ อีกอันหนึ่งอันแรกนะครับที่ ถ่ายเมื่อกี้จะใส่ไม่ได้นะครับด้วยระบบไฟมันจ่ายไม่พอฮะอันนี้ก็ยังไม่มั่นใจว่าเกิดจากอะไรนะฮะแล้วก็ตัวนี้ นะครับแสงสว่างนะครับทดสอบแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวมาดูว่าตอนติดตั้งกับตัวท้ายจริงๆจะเป็นยังไงนะ อันนี้ก็ต่อระบบไฟนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กตรงรุ่น อันนี้ตัดต่อปะ ไม่ได้ตัดต่อเลยเนาะ เราใส่ได้เลยนะครับเป็นแพ็คอย่างนี้ เอา test ไฟอีกรอบเปล่า
เดี๋ยวเทส
เดี๋ยวเรามา test ไฟ อันนี้ของ KOSO อีกตัวหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่ง นะครับตัวนี้จะขายเป็นคู่นะครับราคาอยู่ที่ 1,550 บาทนะครับ ย้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ช่างเขาย้ำแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูไฟตัวนี้นะครับผม KOSO โอเคครับติดตั้งเรียบร้อยมา test ระบบไฟกันนะครับอันนี้ นี่สว่างจ้า ครับเอ๊ไฟเลี้ยว นะครับ อันนี้เปิดไฟผ่าหมากนะครับ
เดี๋ยว
ไฟคล้ายเหมือนดูอันนี้เลยอะแลมโบอะ
อืม
ไฟท้ายแลมโบ โอเคครับเดี๋ยวรอติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวมาให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
เป็นเลย ขอคลิปว่าไหนไฟมายัง
But if I lay Down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right.
ตรงนี้มันจะมีกิ๊บล็อกนะครับนี่ จะมีกิ๊บล็อกตัวนี้อยู่นะครับ โฟกัสสิหนู นะฮะ เดี๋ยวใส่เป็นกิ๊บล็อกนะครับตัวท้ายก็จะอยู่ประมาณนี้
ชิงขอไปท้ายหน่อยดิ
โอเคนะครับ ตอนนี้ท้ายสั้นก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับรถ ADV 150 นะครับผมคันนี้นะครับของช่างเปอร์นะครับ ก็เดี๋ยว อันนี้เป็นแบรนด์ของ 7 Speed นะครับ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวเราเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็น KOSO อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู นะครับผมอันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะเวลาติดตั้ง โอเค นะครับตัวนี้ก็ยึดน็อตตรงรุ่นนะครับผม4จุดนะครับ ตรงนี้ โอเคอันนี้เดี๋ยวให้ดูไฟนะครับ โคตรสว่างเลย นะ นี่ครับผมเปิดไฟนะครับ อันนี้เป็นไฟท้ายเดิมนะครับ มีไฟสองป้าย อันนี้เปิดไฟผ่าหมากนะครับ โคตรสว่าง อันนี้เป็นไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวขวานะครับ ลงตัวนะครับผมอันที่ลงตัว นะครับ อันนี้ก็ รวมๆแล้วโคตรเท่ เดี๋ยวเราไปดูอินเสิร์ตกันอีกรอบหนึ่งนะครับ